สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Knock Tunnel Studio โดยโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้นะครับวิดีโอนี้ก็จะหลอนๆหน่อย เพราะว่าโจ๊กเกอร์นะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Identity 5 นะครับ โดยตัวละครที่โจ๊กเกอร์จะเล่นวันนี้นะครับ ก็คือ Explorer นะครับ ซึ่งความสามารถของเขาอะฮะ ก็จะแตกต่างจาก Priestess ที่โจ๊กเกอร์เล่นคราวที่แล้ว โดย Explorer นะครับพ่อหนุ่มที่นอนฟุบอยู่เนี่ยฮะเขาก็จะมากับหนังสือเล่มหนึ่งเมื่อเขาเปิดหนังสือเล่มนี้ฮะตัวของเขาฮะก็จะย่อขนาดให้มันเล็กลงเล็กลงเพื่อเป็นการหลบตา hunter นะครับหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเอาละครับตอนนี้นะครับเหล่า Survivor ทั้ง 4 คนซึ่งก็รวมผมด้วย ก็มีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างบนทุกคนแล้วนะก็แสดงว่าพร้อมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วทีนี้ก็รอ hunter นะครับแล้วก็รอเวลาเขาดาวให้มันหมดลงแล้วเกมก็จะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ คือจริงๆอะฮะเกม Identity V นะผมต้องบอกเลยนะฮะว่าเกมเนี่ยเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอะเคยเป็นเกมโปรดของผมมากเหมือนกันพอๆกับ One Piece Bounty Rush เลยฮะ หมายถึงในเชิงของเกมมือถือนะครับ คือ Identity V อาจจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราอาจจะสามารถเล่นกับเพื่อนเราได้ คือมันจะมีระบบ invite ไง คือเมื่อเรา invite เพื่อนเรามา เราก็ call กับเพื่อนเรา แล้วก็วางแผนกันว่า เฮ้ย เราควรจะวิ่งไปตรงไหน หรือว่า เฮ้ย hunter มันจะมาตรงนี้แล้วนะ เราจะไปถอดรหัสที่ไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับ One Piece Bounty Rush นะฮะ เราจะต้องใช้จิตวิทยาอย่างเดียวเลย ใช้ความหวังอะว่า เออ เราจะอยู่กับทีมที่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงู้นอย่างนี้โอเคครับผม เริ่มเกมแล้วนะฮะ ผมเป็น Explorer หรือว่า ANTMAN ก็จะกระโดดลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ไปหา Cipher ก่อนนะฮะ หรือว่าเครื่องปั่นไฟครับ ลองมองดูซ้ายมองดูขวา ไม่เจอ hunter อยู่แถวๆนี้นะฮะ แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยฮะ อ๋อ เห็นเพื่อนเราคนหนึ่งแล้วฮะ Coordinator วิ่งไปที่ Cipher ไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปช่วยเธอถอดรหัสกันดีกว่านะครับ มาครับ มาช่วยกันถอด อ้าว แล้วเธอไปไหนแล้วเนี่ย เห็นเราปุ๊บ เดินวิ่งหนีไปเลย เฮ้ยคุณนี่ผมเป็น Survivor เหมือนกันนะ ผมไม่ได้เป็น Hunter นะครับ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ถอดรหัสคนเดียวก่อนนี่ Perfect ด้วย จริงๆไอ้ปุ่มเมื่อกี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเวลาที่ผมเล่นปังย่าเลยในสมัยผมเด็กๆอยู่นะฮะ นึกออกไหมฮะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าโดนแถบไปตรงกลางอ่ะ มันก็จะตีแบบติดปังย่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออ ลูกมันจะไม่เบี้ยว เฮ้ย กลับมาเกม Identity 5 ก่อนดีกว่า มาฮะ ตอนนี้ผมก็ถอดรหัสไปได้เกินครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของ Hunter เลยนะว่าจะมาหาผมหรือเปล่า ผมก็ จดจ่อการถอดรหัสไปแล้วกัน คือผมงงมากเลย Hunter เขาอยู่ไหนเนี่ย สงสัย อยู่ใน map อีกฝั่งหนึ่งอะมั้งคงจะมองไม่เห็นผมหรอกแต่ผมก็ถือโอกาสตอนนี้แล้วกันถอดรหัสไปเรื่อยๆเลย อ่าฮะใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น cipher ก็จะถูกถอดรหัสเสร็จไปเครื่องหนึ่งนะฮะ มาดูกันครับ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะเหลืออีกอ๋อ3เครื่องครับผมเพื่อนเราช่วยถอดรหัสไปเสร็จเรียบร้อยอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้เราก็วิ่งไปครับเฮ้ยเห็นหีบสมบัติหีบสมบัติลองเปิดดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไหนลองมาเสิร์ฟดูหน่อยสิ จะได้อะไรเอ่ย คุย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  มันต้องมีอะไรดีๆบ้างอะแหละ ฮะ ได้น้ำหอมของ perfumer มาเอาเฮ้ยเรามองไปไกลๆ coordinator ที่เขาหนีเราไปเมื่อกี้นี้เพื่อนเรา โดนตีไปแล้วเหรอแต่โอ้มี prisoner ครับมาช่วยเธอไว้แล้วฮะตอนนี้เพื่อนเราก็ตะเกียกตะกายมาอยู่นี่ฮะเราก็ย่อส่วนครับผมย่อส่วนหลบหนีไปก่อนฮะเฮ้ยอะไรเนี่ยมันปล่อยพลังอะไรมาเนี่ยผีเสื้อมันโมโหมาลอยล้อมเลย อุตส่าห์ย่อส่วนแล้วเนี่ยโอ้โหสงสัยมันได้กลิ่นเรามั้งฮะ <laughs> อุตส่าห์ไปเก็บน้ำหอมมาเมื่อกี้นี้โอ้โห ไม่น่าวิ่งเยอะเลยเหงื่อออกกลิ่นออกหมดเลยเนี่ยโอ้โห เอาละครับตอนนี้หัวใจไม่เต้นละเราก็เจอ cipher อีกเครื่องนึงถอดใกล้เสร็จแล้วเนี่ยมาเลยนิดเดียวเองเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมช่วยจัดการ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ก็ ดูเพื่อนของเรานะฮะก็ด็อกเตอร์นะฮะก็เลือดเต็มๆอยู่เพื่อเราคนอื่นๆก็ เลือดก็ครึ่งหนึ่งหมดนะฮะ เอาละครับ cipher เหลืออีก2เครื่องตอนนี้เราก็หนีกันก่อนฮะเมื่อกี้หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลยเป็นลางไม่ดีนะครับว่า hunter เขากำลังจะตามหาเราแล้วเรามองไปไกลๆครับ เห็นหมอนะฮะกำลัง ปลดล็อกอยู่ข้างบนนะครับเราจะทำไงดีแล้วก็หาวิธีการขึ้นไปช่วยเธอก่อนดีกว่าแล้วให้เราเมื่อกี้ผมเห็นไฟกระสือแวบๆมานะ เฮ้ยแต่เราต้องใจนิ่งๆอย่าไปสนใจอะไรแล้วโอ้โหเธอทำช็อตอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็รู้สิว่าเราอยู่ตรงนี้กันโอ้โหเนี่ยเห็นไหมมันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้ววิ่งหนีก่อนดิจ้ำบึ๊บเลยเนี่ยถ้าโดนจับได้ตอนนี้โดนยัดเข้าไปที่ห้องใต้ดินนี่งานงอกนะเนี่ยช่วยยากมากเลยห้องใต้ดินเนี่ยอ้าวแล้วนั่นเกิดอะไรขึ้น โอ้โหพี่กระสือนี่ไล่ตีเพื่อนเรายับเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราหนีเราย่อเป็น ANTMAN เรามาก่อนอาจจะพรางตัวได้ผมตอนนี้หนีอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้มากกว่าหนีแล้วฮะเฮ้ยวิ่งจำบึ้ดดิเฮ้ยผมรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังไล่ผมอยู่นะ เฮ้ยเอาโอ้โห โดนไปนะจนได้ผมดาวว่อนเต็มหัวเลยเนี่ยโอ้โหแย่แล้วเพื่อนๆจ๋า มาช่วยผมหน่อยเร็ว <laughs> โดนจับนั่งเก้าอี้จรวดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเราต้องมีความหวังว่าเพื่อนเราต้องวิ่งมาช่วยเราบ้างสิจริงๆไซเฟอร์ก็เหลืออีกแค่เครื่องเดียวเองนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อเพื่อนเราก็น่าจะกำลังช่วยกันปลดล็อกเครื่องสุดท้ายอยู่หรือกำลังหนีอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องมีคนวิ่งมาหาผมนั่นไงเพื่อนเราวิ่งมาหาเราแล้วอ้าวไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนผมไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนผมมันคือผีเกอิชาแต่เพื่อนเราก็มาแล้วปลดปล่อยเราออกจากพันธนาการแล้วเราก็หนีครับหนีครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมเครื่องปั่นไฟถูกปลดล็อกหมดทุกอันแล้วทีนี้ก็วิ่งไปที่ประตูครับตอนนี้มีเพื่อนเราอีกคนนึงครับ หมอนะฮะ วิ่งเข้าไปที่ประตูเหมือนกับเรานะฮะไปประตูฝั่งเดียวกับเราแล้วผมรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักอะ อ๋อเขาปล่อยผีเสื้อตามเรามานี่เองเดี๋ยวผมขอแยกทางกับหมอสักแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ หลบก่อน แล้วเกอิชาก็ล่องลอยผ่านเราไปที่หมอแล้วเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหหมอโดน terror shock แน่เลยอะโดนตีทีนึงล้มเลยเมื่อกี้นี้ มันเป็นจังหวะที่ผมตัดสินใจยากมากเลยนะคือถ้าเกิดสมมติว่า ผมไปช่วยหมอแล้ว ผมโดนตีล้มเข้ามาอีกจะกลายเป็น 2-2 ก็จะเสมอก็จะไม่ชนะเดี๋ยวผมลองไปดูเพื่อนที่อีกประตูหนึ่งก่อนดีกว่า ว่าเขาจะเอายังไงกัน คือถ้าเกิดสมมติผมไปคนเดียวนี่ก็มันยังไงยังไงอยู่โอเคเปิดประตูเสร็จแล้วอ๋อสรุปคือวิ่งกลับไปช่วยหมอใช่ไหมมาได้เลยผมก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าแบบผมอยากจะกลับไปช่วยหมอเนี่ย มาครับ เราเริ่มมา4คนเราก็ต้องออกไปให้มันครบ4คนฮะแล้วนี่ผมจะย่อตัวทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ เอาฮะไม่เป็นไรครับกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วฮะ มาครับ เพื่อนเราก็วิ่งกันไปใกล้จะถึงเก้าอี้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ล่อเกอิชามาก่อนนะครับผมก็ วิ่งเข้าไปนะฮะเตรียมที่จะปลดล็อกที่ประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปทางไหนกันวะเนี่ย เฮ้ยหัวใจม่วงแล้วเดี๋ยวค่อยมากดดีกว่าวะ ขอออกไปดูตั้งหลักก่อนเฮ้ยเขาจะไปอีกประตูหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเฮ้ยอ้าวเขาวิ่งกลับมา จะวิ่งกลับมาก็ไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้กดปลดล็อกให้ถ้าจะจุก เอาละครับผมก็กลับมาที่ประตูเมื่อกี้นี้แล้วครับแล้วก็หัวใจมั่วแล้วนะฮะตอนนี้เกชาก็น่ากำลังจะตามมาฮะเขาตามหลังผมมาอยู่นี่วามาเลยมาเลยมาเลยเอาประตูไปกินนี่ตูมนี่หัวแตกไปเลยหัวแบะไปเลยเป็นไงเป็นไงโถโอ้โหหัวแบะไปกด surrender ยอมแพ้เลยละครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับทีม Survival เป็นผู้ชนะครับแล้วก็ Escape ครบทั้ง4คนนะฮะรอบนี้โจ๊กเกอร์ทำคะแนนได้ก็ ไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่ผมก็ยอมรับนะว่าผมก็เล่นไม่ได้ดีมากขนาดนั้นฮะเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเพิ่งมาลองใช้ Explorer เองเนี่ย แต่ทีมที่เล่นกับผมวันนี้นะครับผมยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะฮะว่า skill play ของเขาสุดยอดครับ ก็ผมขอเล่นแค่เกมเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ดูผมเล่นแล้วอยากจะเล่นมั่ง เชิญดาวน์โหลดได้ที่ App Store เลยนะครับ หรือ Play Store นะครับ แนะนำจริงครับเกมนี้สนุกครับผม ก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ